พี่น้องกับข้าวมื้อนี้ผัดกะเพรา กักตัว 14 มื้อเด้อค่ะ ไข่ดาวกับข้าวสวยฮ้อนๆวันนี้เรามาเสนอ ผัดกะเพรายุคโควิดนะคะตาม พริกที่เราตำละเอียด กับกระเทียมนะคะ แกะไข่ดาว เอาฟองเดียวก่อน ทอดไข่ ดาวแตก ขออภัยนะคะไข่ดาวแตก อ้าวเชฟอัลเทลงไป โอ้ ฟองนี้สวยจังเลยไข่ดาว ใส่พริกลงไป ใส่หมูบดลงไป คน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  ครัวบ้านๆยุคโควิดนะคะ น้ำตาล ชูรสใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย ซอสใส่เลย สุดท้ายใส่ใบกะเพราลงไป คนๆละชิมเลย อ้าวตักเลย โควิด กะเพรายุคโค วิด เสร็จแล้ว